สวัสดีครับก้านกล้วย channel นะครับ ก่อนไปฟังคลิป ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้านกล้วย channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การทำการตลาดหรือว่าการ ขายผักกูด ปลูกแล้วไปขายยังไง ขายที่ไหนขายให้กับใครนะครับ ก็ ตัวผมเองก็ได้เดิน ถ่ายเดินดูสวนผักกูดมาก็เยอะนะครับ ก็ ไปหลายที่มาอยู่นะครับ ผมถามว่าผมก็รู้จัก สวนเหล่านี้ได้จากที่ไหน ก็คือบังเอิญเจอบ้างผมก็ ค้นหาในมือถือบ้างก็เจอนะครับ แล้วเมื่อ FC ที่เคยถามว่า ปลูกแล้วขายที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้ก็ ผมจะมาพูดบอกเท่าที่ ผมพอที่จะ รู้ได้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะแต่ผมจะ พยายามพูดให้ฟังเพราะว่าผมก็ ไปเที่ยวไปดูมาก็หลายที่ หลายทางครับ ก็พอจะรู้มานิดนึงวิธีการ ที่ว่าจะให้ ผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าผักกูดเราเนี่ยพอที่จะมีทางออกในการขายได้มั้งนะ ก็ ถ้าในตามที่ชนบทตามบ้านนอกก็อาจจะเป็นตลาดที่ว่า แคบๆหน่อยเนาะอาจจะ ยอดขายยอดผักขายอะไรก็อาจจะขายได้ในชุมชนเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ สำหรับต้น ผักกูดเนี้ยมันจะสามารถขายได้ทั้งไอ้นั่นอ่ะทั้งยอดแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์เนี่ยเราสามารถขาย ให้แบบ คนที่อยู่ไกลๆได้นะครับสามารถส่งเคอรี่ได้นะ แล้วจะขายยังไงอะไรยังไงก็ มาฟังดูนะครับ แต่ผักกูดเนี่ยจะขาย สวนที่ขายดีๆก็สวนใหญ่ๆก็ที่ผมไปดูมาก็เห็น แถวๆเมืองนะครับแถวๆเมืองที่ว่ามี คนอยู่เยอะแหล่งอุตสาหกรรมแล้วก็มีการ ตลาดนัด เยอะนะครับเนี่ย ก็จะส่งขายตามตลาดแม่ค้าตลาดนัดอะไรไปรับมา อย่างนี้นะครับ ก็มีหลายๆสวนที่ว่ามีแม่ค้าประจำถ้าสวนไหนที่ว่าแม่ค้ารู้จักแล้วเขาก็จะไปซื้อ ประจำมาไปซื้อไปสั่งประจำนะ ในสวนนั้นๆ เพราะว่าผักกูดอ่ะ มันปลูกแล้ว มันเยอะปลูกเยอะบางทีก็ไม่พอเก็บขายเพราะว่า ยอดผักกูดเนี่ยมันเป็นยอดเล็กๆเนาะ ก้านเล็กๆเก็บกว่าจะได้1 กิโลก็ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นปลูกยังไงก็ไม่พอนะครับไม่ต้องกลัวว่า แบบมันจะล้นอะไรประมาณนี้ ก็วิธีที่ว่าจะ ทำยังไงปลูกยังไงแล้วจะให้ได้ขายยังไง ก็ ท่านทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักว่าเราน่ะมีผัก มีพืชผักตัวเนี้ย ไว้ ปลูกไว้ เพื่อขาย ไม่ว่าจะเป็นยอดหรือว่าต้นพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะ ไปนำเสนอแม่ค้าเองหรือว่า แรกๆเราจะเก็บไปขายเองในตลาดเพื่อทำให้ แม่ค้าหรือว่าคนรู้จักเนาะ สองเลยนะครับ สองเลย ถ้าเรา จะแบบทำให้คนรู้จัก สวนเราเองในด้วยตัวเราเองเนี่ยมันเหมือนว่า แบบเป็น คนโซนเล็กๆนะ แต่ก็อาจจะมีการพูดบอกปากต่อปากกันว่าเรามีตัวนี้ตัวนี้ ถ้าใครสนใจเขาก็จะมาถามเรา และข้อ2ที่ผมจะเสนอต่อไปนี้ก็คือ โทรศัพท์มือถือเรานะครับเพราะทุกวันนี้ โลกออนไลน์มัน กว้างไกลมากนะครับการขายออนไลน์เนี่ยเยอะมากนะครับขายทางโทรศัพท์มือถือทางอะไรครับ ก็ให้เรา ก็เปิดเพจของตัวเองและในการโฆษณาไอ้ พืชผักของตัวเองเนี่ยเพราะผักกูดเป็นผักที่ว่าคนสนใจมากนะครับเท่าที่ผม ทำ YouTube ทำคลิปลง YouTube มาเนี่ย เป็นมี FC ที่ว่ามาสั่งผักกูดตามสวนที่ผมรีวิวไปเนี่ยไปปลูกก็เยอะนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งเขาก็ดูจากเพจของเจ้าของสวนนี่แหละส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะดูจาก คลิปของผมนะครับ ก็ให้ท่าน เปิดเพจเสร็จแล้วก็ ถ่ายคลิปหรือว่าถ่าย รูปผักรูปอะไรก็ได้ขยันถ่ายโพสต์ลงแล้วก็ใส่เบอร์โทรของท่านไปด้วย แล้วก็ พยายามเรียนรู้ วิธีที่จะ ส่งต้นพันธุ์ออกไป สู่ลูกค้า ด้วยวิธีไหนแบบส่งเคอรี่เขาแพ็คยังไงส่งอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะสามารถมาทำด้วยตัวเราเองได้ แล้วก็ วิธีต่อไปก็คือ เราจะหา เข้ากลุ่มในเพจนี่แหละในเพจ Facebook เรานี่แหละ เนี่ยที่ผม เห็นอยู่ในกลุ่มใน YouTube ทุกวันนี้ก็มีเพจปลูกผักกูดเพื่อการค้าเนี่ยกลุ่มนี้เขาจะมีกลุ่มที่ปลูก ผักกูดโดยเฉพาะที่เขา เป็นกลุ่มใหญ่ก็ใครมีสวนผักกูดเขาก็มาแชร์ลงเนาะ ใครที่ต้องการขายต้นพันธุ์เขาก็โฆษณาขายในเพจนี้เลยว่า มีต้นผักกูดขายอะไรยังไงประมาณนี้นะ พยายามถ่ายโพสต์ลงบ่อยๆโพสต์ลงให้คนเห็นและโอกาสที่เราจะได้ โอกาส ที่เราอะไรนะ เมื่อมีคนเห็นเรา ของ สวนเราหรือ สวนผักของเราเยอะขึ้นมากขึ้น โอกาสที่ว่าเราจะได้ขายของหรือว่าขายยอด หรือว่ามีแม่ค้าที่ว่า เห็นว่าเรามีสวนแม่ค้าก็โอกาสที่แม่ค้าจะไปรับ ยอดผักจากสวนของเราก็มีสูงขึ้นแล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะได้ขายต้นพันธุ์ เยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็ ถ้าคิดจะปลูกผักกูดแล้วคิดว่าจะขายยังไงก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เพราะว่า ต้นผักกูดเนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่า มันปลูกได้ขายได้ ขนาดผมทำคลิปมาปีหนึ่งผมพยายามบอกเขาว่ามันปลูกได้ในหลายพื้นที่ แต่บางทีเขาก็บอกว่ามันปลูกได้ด้วยเหรอบางที ก็มี FC ก็เอาไปปลูก อย่างที่เห็นก็ FC ที่สุรินทร์ก็ เขาก็ถ่ายสวนของเขาให้ดูก็ปลูกก็ได้กินแล้วครับ ก็ ในประเทศไทยเนี่ยมีสวนผักกูดที่เกิดขึ้นเพราะช่องผมก็ผมว่าน่าจะหลายสวนอยู่เนาะ ที่ว่าไปรีวิวสวนใหญ่ๆสวน แถวแถวภาคตะวันออก เนี่ยแล้วก็ มีคนที่เข้ามาชมคลิปผมเขาสนใจก็อยากจะปลูกแล้วเขาก็ สั่งตาม สวนตามอะไรไป ก็ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้เลยเนาะ นอกนั้นเราก็อาจจะมี ความบังเอิญที่ว่าแม่ค้าไปเจออะไรประมาณนี้ก็ โชคดีและ นี่ไปนะ ผมเชื่อว่า ปลูกแล้วก็ น่าจะ ได้ขายนะครับถ้าปลูก เนี่ยสำหรับสวนที่ผม ถ่ายอยู่นี้ก็คือ เป็นตัวผมเองอะที่ว่าไปทำในการนำเสนอนี้ให้แกเนาะเพราะว่าผมพักอยู่ใกล้ๆในสวนนี้ผมก็ ทำคลิปตั้งแต่ ปลูกใหม่ๆตั้งเกือบ เป็นปลูกใหม่ๆเลยแรกๆเลย แล้วผมก็ทำคลิปในสวนนี้มาตลอดผมก็ถ่ายลงเรื่อยถ่ายลงเรื่อย ก็พอมีคนก็รู้จักสวนแก เยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย